สวัสดีครับ ใน iOS 17 Apple ได้ทำให้ iMessage น่าใช้ขึ้นมาก ทั้งดีไซน์ใหม่ เพิ่มสติกเกอร์เองได้ ที่สำคัญ ข้อความเสียงที่ถอดข้อความเป็นภาษาไทยได้ ยกเครื่องเพื่อฟังเสียงแบบส่วนตัวได้ทันที ใช้งานง่ายสุดๆ ไปชมกันเลยครับ เริ่มจากให้เพื่อนๆเปิดแอปข้อความขึ้นมา แตะไอคอนมุมบนขวาเพื่อสร้างข้อความใหม่ แล้วป้อนชื่อผู้รับข้อความ ในการบันทึกข้อความเสียงสามารถทำได้ 2 วิธีครับ วิธีแรกแตะไอคอนรูปคลื่นเสียงสีแดงทางขวามือในกรอบข้อความค้างไว้ แล้วพูดเพื่อบันทึกเสียง หรือแตะเครื่องหมายบวกแล้วแตะคำสั่งเสียง จากนั้นพูดเพื่อบันทึกเสียงเพื่อส่งไปยังผู้รับได้เลยครับ อยากพูดอะไรอยากฝากข้อความอะไรส่งไปได้ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันครับ ทดสอบการบันทึกเสียงเป็นภาษาไทย สามารถแปลข้อความที่เราพูดให้เป็นภาษาไทยเพื่อส่งได้ด้วยทำให้ผู้รับสามารถอ่านข้อความได้ทันที เมื่อบันทึกเสร็จแล้วให้แตะปุ่มหยุด จากนั้นแตะปุ่มลูกศรเพื่อส่ง ที่เจ๋งคือไม่เพียงตัวแอปจะส่งข้อความไปยังผู้รับให้กับเราได้เท่านั้น แต่ยังแปลงเสียงข้อความที่เราพูดส่งไปด้วยทำให้ผู้รับที่ยังไม่สะดวกฟังเสียง เช่นอยู่ในที่สาธารณะ ในระหว่างการประชุม สามารถอ่านข้อความได้เลย สะดวกเมื่อไหร่ค่อยไปฟังเสียงทีหลังก็ได้ ซึ่งการแปลงเสียงถอดเสียงเป็นข้อความนี้รองรับภาษาไทยด้วยนะครับ สะดวกใช้มากๆ ที่สะดวกขึ้นไปอีกคือ เมื่อเราเปิดข้อความเสียงขึ้นมาฟัง เราสามารถกดปุ่ม power เพื่อปิดหน้าจอ แล้วฟังเสียงต่อในหน้าจอล็อกได้ด้วย เพิ่มความสะดวกในการใช้งานขึ้นไปอีก และยังเพิ่มความเป็นส่วนตัวประหยัดแบตเตอรี่ได้อีกด้วยครับ ความสามารถเจ๋งๆยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เพราะเราสามารถตั้งให้ลบข้อความเสียงที่ส่งไปโดยอัตโนมัติได้ด้วย โดยข้อความเสียงที่ส่งไปจะลบตัวเองโดยอัตโนมัติภายใน 2 นาที หรือถ้าไม่ต้องการให้ลบก็สามารถตั้งค่าได้ วิธีตั้งค่าทำได้ง่าย ๆ ครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะการตั้งค่าข้อความ ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แล้วแตะหมดอายุ จากนั้นเพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าจะให้ลบข้อความโดยอัตโนมัติ หลังจากผ่านไป 2 นาที หรือถ้าไม่ต้องการให้ลบ ให้เลือกไม่เลย สามารถเลือกใช้ได้ตามต้องการเลยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ Apple ยังเตรียมการตั้งค่าที่สะดวกใช้มากๆมาให้เราอีก โดยในหน้าจอการตั้งค่าข้อความนี้ เมื่อเราแตะเปิดสวิตช์ยกขึ้นเพื่อฟัง เวลาที่เราแตะปุ่ม play เพื่อฟังเสียงข้อความ และยก iPhone ขึ้นมาแนบหู เสียงจะเปลี่ยนจากการเล่นผ่านลำโพงด้านล่างที่ทุกคนได้ยิน เป็นเสียงผ่านลำโพงด้านบนที่มีแต่เราเท่านั้นที่ได้ยิน เหมือนการสนทนาทางโทรศัพท์ ซึ่งนี่เป็นการตั้งค่าที่น่าใช้ เป็นส่วนตัวและดีมากๆเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่กังวลว่าเมื่อเราได้รับข้อความเสียงแล้ว และกลัวว่าข้อความเสียงจะถูกลบหายไปโดยอัตโนมัติ เพราะผู้ส่งตั้งลบอัตโนมัติเอาไว้ เราซึ่งเป็นผู้รับสามารถเซฟข้อความเสียงเก็บเอาไว้ได้ครับ ด้วยการแตะบนข้อความเสียงค้างไว้ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะบันทึกไปยังเสียงบันทึก จากนั้นเมื่อเราเปิดแอปเสียงบันทึก รายการข้อความเสียงจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถเปิดฟังหรือลบได้ด้วยครับ ไม่ต้องกังวลว่าข้อความเสียงจะถูกลบโดยอัตโนมัติอีกต่อไป เพื่อนๆที่ใช้ iMessage อย่าลืมไปใช้งานคุณสมบัติการส่งข้อความด้วยเสียง และการตั้งค่าการใช้งานได้ตามต้องการเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ